ไม่ต้องไปคาดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วครับโอ้โหเมื่อวานนี้เกือบจะสุดแต่หลุดไปหนึ่งครับเบสิกตัดปวดหัวจัดเลยเมื่อวานนี้โอ้โหหัวจะปวดบทสวด อะไรก็เอาไม่อยู่จริงครับเบสิกตัสนะครับรั่วจัดๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ FC ด้วยแล้วกันนะครับแบ่งเน้นหน้าช่องทั้งหมดเนี่ยนะครับหักรบแล้วก็ยังกำไรกันอยู่นะครับแต่สำหรับท่านใดที่เอาไปใช้ชุดอัลบั้มนะครับกุมขมับที่เบสิกตัสกันได้เลยนะครับและสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่อยากเห็นผลงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในครอบครัวการันตีของเราโอ้โหไปชมกันได้ใต้โปรไฟล์จะมีคำอธิบายพร้อมผลงานให้ชมกันดูสุดไหมหวานไหมถามใจพี่ๆดูครับโอ้โหชุดอัลบั้มตัวนี้ตัวการันตีนะครับแนวทาง VIP ที่เราได้คัดสรรวางไว้ให้ในหมู่บ้านนะครับหวานอีกแล้วฉ่ำอีกแล้วเต็มอีกแล้วนะครับเปิดใจความรู้ครับมาหาประสบการณ์ใหม่ๆมาหาแนวทางใหม่ๆในครอบครัวการันตีของเราได้เลยมีทั้งกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังระดับแถวหน้าของประเทศไทยนะครับที่พร้อมวางแนวทางไว้ให้ตลอดทั้งวี่ตลอดทั้งวันครับแล้วนี่ครับไม่ต้องไปคิดองค์คิดเองไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับวันนี้เอาง่ายๆผมจะไม่ยืดเยื้อเอาแค่เนื้อกันไปเลยครับคู่แรกครับเป็นทางฝั่งของกัลโช่ในช่วงเวลา 01:45 วันนี้ครับเลชเช่เจอกับ AC คู่นี้ประเดิมผลงานนัดแรกได้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เรียกว่าขี้เหร่เลยก็ว่าได้นะครับทางฝั่งเลชเช่เนี่ยยังไม่น่าเกลียดเท่ากับ AC นะเพราะเกมแรกบุกไปแบ่งแต้มกับเจนัวไปที่0-0 แต่ AC เนี่ยขี้เหร่เลยเปิดบ้านเซอร์ไพรส์แฟนบอลครับพ่ายกับน้องใหม่อย่างเครโมเนเซ่นะครับน้องใหม่หน้าเก่านะครับไปที่1-2นะครับแต่ว่าลูกเกมไม่ได้เรียกว่าเสียหายเยอะนะอาจจะด้วยความที่ไม่คมเนาะแล้ววันนี้ก็มาขาดทางฝั่งของราฟาเอลเรอัลด้วยนะสำหรับทางฝั่งของ เอซี มิลานนะครับคือกองหน้าตัวเก่งนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของเขานะครับส่วนทางฝั่งของเลชเช่เองเหมือนกันครับนี่ก็ขาดทางฝั่งของฟิลิปมาเชวิสกี้นะครับคือกองหน้าตัวสำคัญเหมือนกันนะครับทำให้ในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านะครับต่างคนต่างเสียหายในเรื่องเกมรุกนะครับแต่ถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้ว AC ดีกว่าเทียบกันภาษีนะครับ AC ดีกว่าเทียบกันจากศักยภาพดูเหนือกว่าดังนั้นคงไม่แปลกใจครับทำไมที่วันนี้น้ำหนักไหลไปที่ AC ในทุกๆมุมนั้นวันนี้ครับมีโอกาสเรียกความมั่นใจและเรียกศรัทธากลับมาให้กับแฟนบอลได้อย่างแน่นอนครับถึงแม้เกมนี้เป็นเกมนอกบ้านแต่เชื่อว่าพวกเขาทำได้ครับน้ำหนักมันให้กระแสมันให้ตัวแรกชี้ไปที่ AC มิลานครับ โดย2ครับเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียครับจะพบกับทางด้านเกตาเฟ่ครับคู่นี้พูดก่อนเลยแล้วกันนะเกตาเฟ่ฟอร์มดีนะ แต่วันนี้น้ำหนักให้บาเลนเซียทั้งที่2เกมล่าสุดในรายการลาลิก้ายังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอโซเซดัดเกมล่าสุดก็พ่ายกับโอซาซูนาเกมนี้ต้องมาต่อกรกับเกตาเฟ่ที่ชนะเซลตาบีโกและเซบีย่ามาในเกมล่าสุดครับทำให้ผมมองว่าวันนี้มันต้องมีอะไรพลิกล็อกหรือมันต้องมีอะไรที่งานงอกอย่างแน่นอนครับและวันนี้ผมแนะนำครับเชียร์ไปผู้ที่ต้องมีราคาแบกในบ้านดีกว่าเพราะอย่างน้อยผมเชื่ออยู่หนึ่งอย่างครับจากสถิติที่คู่นี้เจอกันมาคือมักจะออกมาเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับนั้นวันนี้ไม่แปลกใจที่ทำไมน้ำหนักกับทีมที่ไม่ดีถึงน้ำหนักสวยเหลือเกินมองที่บาเลนเซียตัว2กันได้เลยครับส่วนคู่ต่อมาครับ The Championship ครับเลสเตอร์กับเบอร์มิงแฮมครับคู่นี้ผมไม่พูดอะไรเยอะเลยนะผมรู้สึกว่าเลสเตอร์ ขาดหายไปหมดความมั่นใจเทคนิคฟอร์มการเล่นคุณภาพนะครับนักเตะถอดใจไปเยอะวันนี้มาเจอกับเบอร์มิ่งแฮมครับเบอร์มิ่งแฮมไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากคุณภาพเองก็ถือว่าเป็นรองด้วยแต่อย่างน้อยครับความเป็นทีมเวิร์คความลงตัวความผสมผสานของเขาความเป็นที่ต้องบอกว่าลูกเกมลูกหลากหลายความสามารถเฉพาะตัวหลากหลายดังนั้นมองว่าเล่นเต็มที่บูค่อนข้างมันและค่อนข้างดุดันครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่า เกมดูจะอึดอัดนะเพราะค่าเฉลี่ยในช่วงหลังของคู่มีโอกาสผลิตสกอร์น้อยมากนะครับคู่นี้ถ้าไม่มองต่ำก็ขอเชียร์เบอร์มิงแฮมแล้วกันนะครับเพราะจะมีโอกาสไหลมาปอปาที่เลสเตอร์อย่างแน่นอนขอลองเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็ขอมองต่ำเต็มเวลาด้วยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับวันนี้นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ 1:30 นะครับฮัมบูร์กน้องใหม่หน้าเก่านะครับชมด้านซังเปาลีน้องใหม่ที่ยังอยู่นะครับวันนี้ผมมองว่าคู่นี้ก็สมน้ำสมเนื้อนะแต่ผมคิดว่าฮัมบูร์กเนี่ยอาจจะได้ด้วยในเรื่องของการมีน้ำหนักตรงที่ว่าเฮ้ยเขาเสริมทัพขึ้นมาเขาเป็นน้องใหม่เขามีความได้เล่นในบ้านเกมนี้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งมันแพ้อย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่านะครับซังเปาลีมันมีประสบการณ์นะครับกับการอยู่เวทีใหญ่ดีกว่านะครับแล้วก็ซังเปาลีผมมองว่านะครับความกระหายความกระเตื้องนะครับความเอาแน่นอนของเขาชัดเจนอยู่พอสมควรครับไม่มี limit ไม่มีหมดจริงๆนะครับเลยมองว่าฮัมบูร์กเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตัวดีขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้ววันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่น้ำหนักที่มาให้เนี่ยเพราะมันเป็นน้ำหนักกระแสล้วนๆขอเชียร์คุณภาพจริงๆเลยดีกว่าเชียร์ซังเปาลีครับมีดีนอกบ้านแน่นอนนะตัวสุดท้ายมองที่ซังเปาลีกันได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับนี่ฮะคือ4คู่ที่ผมคัดสรรมาให้ในวันนี้ตัวแรก เอซี มิลานนะครับตัวที่2มองที่บาเลนเซียตัวที่3มองที่สกอร์ต่ำเลสเตอร์และคู่ที่4มองที่ซังเปาลีกันได้เลยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ4คู่แบ่งเน้นใส่หนักเทหมดหน้าตักในค่ำวันนี้ส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ